นะครับวันนี้หลายที่นะครับ คิวสวนพึ่งนะครับเนาะ ราชบุรีสาธุครับวางได้เลยครับ แบ่งได้นะครับ บ้านไร่อาริยา นี่ครับน้องเนนนะครับ ปีนี้ผมว่าจะให้ขึ้นขี่หลังไอ้สงสัยไม่ได้ขึ้นแล้ว ลูกเนนนะครับ จับประเคนถวายเลยจับหมดเลยครับ ครับยกไม่ได้จับไว้นะ ผ้าไม่ปูนะครับจับยกขึ้นประเคนถวายเลยน้ำด้วยครับยกน้ำขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นมแพ็คด้วยนะครับเนาะ ทั้งน้ำทั้ง พวงมาลัยนะครับ โอเคจับไว้งั้นแหละครับคุณนะจับไว้แบบนี้แหละจับไว้เนาะ อันไหนยกถ้ายกไม่ได้นะครับ สาธุด้วยครับเนาะจับต่อๆกันก็ได้นะครับเนาะถ้ายกไม่ไหวจับต่อๆกันนะครับ โอเคสาธุครับผม เจ็บไม่ปูนะครับไม่ปูเสื้อนะเสื้อพาดไว้ในบ่าเลยก็ได้จ้าแบบนั้นก็ได้ลูกจ้ายกน้ำประเคนถวายเลยลูก ยกน้ำประเคนถวาย ไม่ จ้ายกน้ำขึ้นประเคนถวายนะครับ ถ่ายรูปอยู่ข้างนะครับออกมาเลยครับถ้าจะออกมาอย่าไปอยู่ในแนวหลวงตาเดินนะครับ ถ่ายรูปครับคุณครูครับ อย่าอยู่ในเส้นแนวหลวงตาเดินครับ ครับ โอเคนะครับ ยกขึ้นเลยลูกยกขึ้นประเคนถวายยกน้ำขึ้นลูกยกน้ำขึ้นเลย จับเลยจับคนละ2 ขวดเลยลูก
ยกน้ำเลยยกน้ำ
ยกเลยลูกยกเลยยกถวายเลย ยกสองมือลูกยกสองมือนะ
ยกเลยลูก
ยกเลย
จับน้ำเลย หนูจับน้ำด้วยหนูจับน้ำด้วย
จับน้ำเลยหนูครับ
คุณครูหายเลย ไม่บอกลูกศิษย์เลย
อยู่ในเขตสวนผึ้งแล้วนะครับ
สาธุครับผม
นี่แล้วนักเรียนนะฮะ
จับน้ำเลยจับน้ำแก่น้ำแก่น้ำก็ได้
หนูจับน้ำขึ้นหนูจับขวดน้ำขึ้นไปด้วย ยกขึ้นไปเลยยกขึ้นไปเลยลูก ทำบุญเลย
เด็กยกเลยจากน้ำขวดเล็กๆยกได้เลยนะ ยกเลยจ้ายกสองมือเลยโทรศัพท์มาวางก่อนนะวางโทรศัพท์ก่อน
วางลงครับผม วางลงครับผมวางลงครับ
อยู่กันเขต สวนผึ้งแล้วนะฮะ
โทรศัพท์วางลงพื้นวางโทรศัพท์ครับ ทำบุญก่อนนะครับ ถ่ายแล้วว่า
ก่อนเลยจ้า
จับน้ำไปเคนถวายเลย
พี่ถ่ายแล้วออกเลยท่านเดิน
ครับ
เบา
น้ำครับ
นั่งเลย
เอาคุณน้าจับเลยจับไว้หมดเลยทั้งน้ำในประเคนเลยครับจับประเคนถวายเลย ครับสา
กับพื้นครับผม
ธุครับ
โมทนาบุญนะฮะทุกท่านนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะครับ
สาธุครับผมสาธุ
นะฮะ เข้าเขตอำเภอ
ไม่อย่าพลาดนะเอาลบก่อนครับคุณครูครับ
สวนผึ้งนะฮะ ครูเดินเลยจ้าเดินเลยขวางกล้องจ้าคุณครูจ๋า
สาธุวางโทรศัพท์ครับผมวางลงกับพื้นก่อนนะครับ
เปิด
ท่านไม่ได้เหยียบผ้านะขยับมาหน่อยท่านไม่ได้เหยียบผ้า
ยกน้ำถวายครับยกน้ำ เอาผ้าออกจากหัวลูกกันครับเดี๋ยวหลวงตาจะเคาะให้เอาออกหมดเลยครับหัวครับ
นั่นแหละนั่นแหละ ยกผ้าออกนะจ๊ะท่านไม่เหยียบจ้าท่านไม่ได้เหยียบผ้านะเดี๋ยวท่านลื่น
ครับสาธุ
เดี๋ยวท่านลื่นนะยกสองมือเลย
สาธุ อันนี้ท้องด้วยใช่ไหมลูก ท้องด้วยใช่ไหมจ้าจ้า
คนท้องยกเลยค่ะย
เดี๋ยวหานมให้เนาะ
กสองมือเลยยกสองมือ นั่นแหละประเคนของพระยกสองมือด้วย
สาบลงครับ
โทรศัพท์คุณครูโทรศัพท์
ยกสิจ๊ะไม่ยกประเคนของเลยจ๊ะน้ำด้วยจ้ะยกไว้ ก็เอานมไว้บนน้ำแล้วก็ยกเลยนั่นแหละ
จ้าจับไว้ก็ได้ถ้ายกไม่ไหวนะ
นะครับ
สาธุครับผม คุณพี่ยกเลยไหวไหมสาธุ คุณน้ายกเลยยกเลยยกน้ำประเคนถวายเลย
ยกได้ยกครับยก ครับผม ครับผมสาธุยกยกยกครับผมยกน้ำ
คุณแม่น้ำถวายจับหมดเลย
แล้วเดินเลยยกสอง
อันนี้จับด้วยนะครับหนูของใครนะครับจับประเคนถวายเลย
ซ้อนกันเลย
นะครับ
ถวายน้ำข้างล่างด้วย
จับไว้เลยยกไม่ไหวจับไว้นะครับยกไหวยกนะครับเนาะ
ยกเลยจ้ะยกขึ้นเลยจ้ะไม่ต้องรอจ้ะ
อันนี้ยกขึ้นเลย
สาธุนะครับสาธุ
อันนั้นไม่ต้องยกนะครับเนาะหลายแพ็คแล้ววางไว้เลยวางซ้อนๆกันนะครับเนาะ
วางไว้แล้วเอามือแตะไว้ เอามือจับไว้สองมือ
ครับสาธุครับ
จับสองมือไว้เดินเลยพี่เดินเนี่ยเดินเนี่ยขวางฮะ
ครับ
เดินไปยืนขวาง
ครับอย่ายืนขวางทางหลวงตาท่านเดินนะครับเนาะครับเปิดทางนะครับ
เอาโทรศัพท์ออกครับโทรศัพท์ออกเลยที่ตั้ง
ถ่ายแล้ว
โทรศัพท์ครับยกน้ำครับยกน้ำ
วางลง ยกของประเคนถวายนะครับ
ท่านไม่เหยียบ
ถวาย
ครับถวายของยกของขึ้นนะครับการถวายของนะครับเนาะ
นั่นแหละครับ
ท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับเนาะยกขึ้นประเคนถวาย
ขอโทษด้วยนะ
สาธุ ครับผมสาธุ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอสวนผึ้งนะฮะจังหวัดราชบุรีนะครับเข้าเขตอำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปทางวัดชักป่าหวายนะครับ
ทานข้าวไร อย่านะบอจิตสิหวด ว่าฟังแล้วหายนะ เฮ้ยมันนี่คืออารมณ์บดีแต่เศร้าเลย
หลายคนหลายท่านนะครับเนาะ ก็คือ ภาพถ่ายนะครับญาติธรรมถ้าอยากได้นะครับหลวงตาท่านไม่ได้ห้าม แต่ว่าเวลาเรานั่งถ่าย เราจะไปถ่ายข้างหน้าท่านนะครับเวลาท่านเดินเคาะหัวให้ญาติธรรม ท่านอาจจะไปสะดุดเนาะ คือช่องหน้านี่จะเปิดทางไว้เลย เปิดให้โล่งไว้
อย่าบอกนะว่า
ให้ญาติ
ทานเผื่อแล้วโอ้ยเผื่อหมดแล้วนะครับ
ข้าง นั่งลงแล้วก็ถ่าย
เผื่อหมดแล้ว
ข้างๆก็ได้ครับ ตรงข้างๆขามือเราก็จะเนาะ นะครับก็ ผมใจดีนะถ้า ถ่ายไม่ทันก็มาแคปเอาตั้มดำซิ่งนะครับแต่จะสวยไม่สวยหน่อย ครับก็ บอกไม่ถูกเนาะ แต่ว่าถ้าอยากถ่ายก็ข้างหน้านะครับเนาะมองไปแล้วก็จะเป็นโคไฟฟ้าสวยงาม
อย่ายออย่ายอเดี๋ยวหลงตัวเอง ครับสวัสดีครับ ทานข้าวยังครับเนี่ย
ยังเลยครับ
โอ้โห หาทานข้าวก่อนนะ มื้อเช้าสำคัญนะ
ตายังไม่ได้ เดา
ครับ
แล้วครับ
ยาวเลยไหมวันนี้
ได้ครับ
ทั้งวันเลยเนาะ
ได้ครับ
อยู่ทั้งวันเลย ส่งเลยก็ไม่เป็นไร อันนี้อยู่ยาวเลย
ตอนนี้เลยติดภารกิจประชุมที่จังหวัดด้วย
โอ้
ก็คงจะได้ส่งแขกในเขต
ครับ
ยกน้ำไปเลยนะครับ
ทานข้าวอย่างเดียว
ทานแล้วผมทานแล้วครับ ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยนะครับ หลวงตาไม่เหยียบนะครับยกน้ำขึ้นเลยลูก ครับคุณแม่ยกไหวไหมคุณแม่ยกไหวไหม
ไหว
ยกไม่ไหวก็จับเอาแม่ ขยับขึ้นมาข้างบนอีกตาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งคุณตา พนมมืออย่างเดียวก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับนะอันนี้ยกขึ้นอันนี้ถวายไหมครับน้ำนี่ ถวายเดี๋ยวจับนะจับไว้เลย
จับ
จับไว้จับไว้นะครับ
ได้ยืนจับไปเลย
ไม่จับบนโต๊ะเลย หลวงตาเพิ่นถวายนะครับ
อันนี้ถวาย
จับประเคนถวายจับไว้เลยไม่ต้องยกมา นั่งลงนั่งลงเรานั่งลง ครับสาธุครับผม จับยกประเคนถวายเลยครับยกไม่ได้ก็จับไว้นะลูกนะจับไว้ลูกจ้าสาธุ สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย ฮะ โอ้ยขว ไม่น่าแหละเนาะ ผมว่า
พี่ขอบคุณมากครับ
ถ่ายแล้ววางโทรศัพท์ลงพื้นเลยครับโทรศัพท์วางออกจากมือก่อนครับผมวางจากมือ สาธุถ่ายแล้วยกน้ำไปเคนถวายเลยน้ำยกขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลย นะครับสาธุครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อกันทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องบาตินทิศผู้ไทยนะครับเนาะก็สาธุขอให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันทุกท่านนะครับเด้อ ได้บุญเป็นกุศลครับ ยกน้ำรอนะครับคุณพี่ยกขึ้นเลยประเคนถวายเลยอธิษฐานเลย คุณพี่ครับนี่ใช่หมดเลยไหม
สาธุครับ
ไม่ต้องยกก็ได้วางแล้วก็จับชนกันเลยจับไว้ครับอย่าเพิ่งปล่อยมือ
วางจับเลยครับผม จับเอาก็ได้ครับผมสาธุ
สาธุ ครับผม นะ
สาธุครับผม
สาธุนะครับ ครับ ช่วยกันแนะนำนะครับจะได้ไวขึ้นเนาะ ท่าน ที่มา นำของมาถวายหลวงตาท่านก็จะได้เข้าใจไวขึ้นนะครับเนาะหลวงตาท่านก็จะได้แบบ คือมีเวลาในการ เดินมากขึ้น
ขาวเลยครับผมขยับขึ้นมาเส้นขาวครับ
ครับผมเอาขึ้นมา
ครับ โอเคสาธุครับ โอเค ยกขึ้นไปเคนยกไม่ไหวจับไว้นะลูกนะ จับไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่2นะครับเดือนธันวาคม 2565 นะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็มุ่งหน้าสู่อำเภอ สวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีครับสวนผึ้งนี้เป็นจังหวัด <laughs> สวนผึ้งจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดราชบุรีเหมือนกันครับ
ราชบุรีเนาะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกัน
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย ครับผมเนาะยกน้ำขึ้นรอเลยครับยกน้ำยกแพ็คน้ำขึ้นรอเลย ครับยกน้ำเลยยกน้ำเลยหลวงตาไม่เหยียบผ้านะครับไม่เหยียบผ้านะครับไม่ปูผ้า ผ้าไม่ปูนะ
ผ้านะครับ
ยกขึ้นเลยครับพวงมาลัยพวงมาลัยจับยกขึ้นเลยใช่แบบนั้นแหละครับถวายของ
วางโทรศัพท์ก่อนครับวางโทรศัพท์ก่อนครับผม
โทรศัพท์ถ่ายแล้ววางลงนะครับเนาะเก็บนะครับเนาะถ่ายได้นะครับแต่ว่าถ่ายแล้วก็เก็บไว้ถ้าถือไว้ในมือหลวงตาท่านจะไม่เคาะให้นะครับ แต่ถ้าถวายก็ ยกถือไว้ได้นะครับนะโทรศัพท์นะครับ หลวงตาจะได้เคาะรับเลยครับ อนุโมทนาสาธุครับญาติธรรมทุกท่านครับ ยกขึ้นประเคนถวายนะครับ
วางลงกับพื้นก่อนครับผม
จ้าสาธุนะครับเนาะ ว้าน่ารักจังเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สาธุครับผมสาธุ
นี่ไฟอะไรครับพี่ <laughs> ยุครุ่นใหม่นะครับนี่
ครับผม อ๋อนี่เหรอ คือเป็นสัญญาณที่ว่าให้มันแป๊บๆด้วยมันสว่างกับไฟอันเล็กมันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อแบตหมด
อันนี้ก็เลยสัญญาณ
ถอดหมวกด้วยนะลูกถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วย ครับสาธุครับเนาะ สาธุ ขยับออกมาอีกนิดหนึ่งครับผมให้พ้นท้ายรถเรานะครับเนาะกะพอดีพ้นท้ายรถเราค่ะโอเค ครับอย่าลืมยกประเคนถวายนะลูกนะ จ้ายกไว้นะครับเนาะจ้าไม่ต้องสูงมากนะครับเสมอหน้าอกก็พอครับไม่ต้องยื่นมาเดี๋ยวผมสาธุ ครับขอให้ทุกท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันเด้อครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ เป็นพลานะครับ ยกเลยนะจับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยยกขึ้นมาด้วยครับยกไม่ไหวก็จับไว้นะครับ ยกประเคนถวายนะครับ นี่มือกล้องผมอารมณ์ดีจังเลยยิ้มไปด้วยเนี่ย ถ่ายแล้ววาง ได้